สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับพบกับผม ATrader และนี่คือรายการเกมเมอร์ฝึกหัดนะครับผม ในช่วงของ top eleven แจกเสื้อแจกตราสโมสรวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปตามแจกเพื่อนๆกันเลยนะครับ ที่คอมเมนต์กันเข้ามาว่าอยากได้เสื้ออยากได้ตราสโมสรกันนะครับอ่าโอเคอ่าเดี๋ยวก่อนอื่นว่าเชียร์เพื่อนก่อนนะครับ บี เค แอล แอล พี นะครับ เป็นเพื่อนของผมเองนะครับ ก็เดี๋ยวมาเชียร์เพื่อนก่อนนะฮะนี่ครับ อืม อ่ะ เชียร์เพื่อนละ โอเค อ่ะ เดี๋ยวไปเชียร์เพื่อนอีกคนหนึ่งนะฮะช่วงนี้ก็เข้ามา นี่ครับ เชียร์เพื่อนก่อนนะฮะ อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณมีเพื่อนคุณเข้าไปเชียร์เพื่อนด้วย เพื่อนจะได้มาเชียร์คุณนะครับ การเข้าไปเชียร์นะครับ มันจะได้มีเขาเรียกว่าเป็นการอ่าเพิ่มคะแนนในทีมเหย้านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ไปดูว่ามันเพิ่มยังไงนะฮะ เวลามีเพื่อนเพื่อนเพื่อนมาเชียร์นะฮะ เดี๋ยว นี่ครับ เวลามีเพื่อนมาเชียร์นะครับ มันจะบวกในฝั่ง มันจะบวกในฝั่งของที่เราไปเชียร์นะครับ คือถ้าสมมติว่าเราไปเชียร์เพื่อนนะครับ มันก็จะไปบวกในฝั่งของที่เราไปเชียร์เพื่อนนะครับ มันก็จะไปบวกนะครับ เห็นไหมฮะ นี่บวกห้าบวกห้าบวกห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรมากในเรื่องของการไปเชียร์เพื่อนนะครับ ก็ไปเชียร์ดีกว่าไม่ไปเชียร์นะครับ ก็ไปเชียร์เพื่อนนะอ่าโอเคเมื่อเมื่อประมาณหนึ่งสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ผมได้ทิ้งอ่าโพสต์ไปว่าผมจะให้อ่าแจกเสื้อแจกตราสโมสรนะครับ ก็มีเพื่อนๆหลายคนคอมเมนต์อ่ากันเข้ามาว่าอยากได้นะครับ แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าเพื่อนจะให้ผมส่งยังไงอะครับ คือเราไม่ได้เป็นเพื่อนกันในเกม โอเค ก่อนอื่นนะครับ ต้องเป็นเพื่อนกันในเกมก่อนมันถึงจะส่งกันได้ โอเคไหมนะครับ เนี่ยเพื่อนบอกว่าเพื่อนอยากได้แต่ว่าโอ้โหผมหาทีมเพื่อนไม่เจอเลยครับ ไม่รู้จะส่งเพื่อนยังไงนะครับ คือวิธีการส่งให้เพื่อนนะครับ มันเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูนะ อันนี้ก็เออหลายคนก็แอดเข้ามาแล้วก็บอกอยากได้นะครับ อยากได้เสื้อทีมอยากได้ตราสโมสรโอเค ผมจัดให้ได้นะครับแอดมินไม่ใช่คนใจร้ายนะครับ แต่ว่าเพื่อนต้องมาแอดในเพื่อนก่อนครับ เนี่ยไม่เห็นชื่อเพื่อนสักคนเลยชื่อทีมที่บอกกันเข้ามาไม่เห็นมีสักคนเลยครับเราจะให้ผมส่งไปยังไงครับเนี่ยโอเคอ่ะเราไปดูกันนะครับ ตรงที่ผมอยากจะส่งให้ก็คือตรงนี้ครับผมเข้าไปที่คลับนะครับ อ้าว เดี๋ยวตามไปดูกันครับ ผมจะตามไป ผมอยากแจกจริงๆครับ ผมอยากแจกเสื้อแจกตราสโมสรจริงๆ แต่ว่า เพื่อนๆไม่แอดผมเข้ามาเลย มีแต่แบบชื่อทีมชื่ออะไรแล้วมันจะส่งไปได้ไงนะครับ อ่ะ เดี๋ยว นี่ครับ ชื่อทีมเพื่อนผมมีเท่านี้ครับนี่เนี่ย เบรนอะไรเนี่ย เพื่อนเนี่ย เนี่ย คุณโจวิน อ่ะ อ่ะ โจวินเจอละ อ่ะ เดี๋ยวจะส่งให้เพื่อนก่อน นี่ครับ นี่ครับ คุณโจวินก็ขอมานะครับ เดี๋ยวจะส่งให้เพื่อนก่อน คุณนัทนะฮะ เจอแล้ว อ่ะ เดี๋ยวไปส่ง ให้เพื่อนที่เจอก่อนแล้วกันนะฮะ มีคุณนัทคุณโจวินนะฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวต้องไปดูก่อนนะ ดูดูก่อนเพื่อความแน่ใจ เพื่อนๆที่ถามกันเข้ามาว่าอยากได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาก่อน คุณนัสนะฮะ มันมีคุณนัสนะฮะ นัสเด็กแมนยูนะครับ นัสเด็กแมนยู เดี๋ยวผมไปแจกเสื้อกัน นี่ครับ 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 นัสเด็กแมนยูครับ โอ้โห คนนี้ขอมาเยอะมากเลยครับ ขอบอกว่ารอเสื้อครับผม เดี๋ยวจัดเสื้อให้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูครับ นัสเด็กแมนยูนะครับ คุณนัสเด็ก แมนยูนะครับ อะไรที่รัก โอเคครับ ไม่มีอะไรครับ ที่รักมาแจมครับ ที่รักมาแจม ไม่มีอะไร เพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกัน คุณนัสเด็กแมนยูนะครับ บอกว่าอยากได้เสื้อมากๆเลย อ้าว ไปไหนแล้ว อ้าว ไปหาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เอ้ย ทำไมอินเทอร์เน็ตมันช้า เดี๋ยวเดี๋ยวคุณนัทคุณนัทเดี๋ยวจะเพิ่งไปนะ คุณโรเว่นนะ คุณโรเว่นบอกว่าอยากได้ตราสโมสรครับ แจกตราสโมสรได้ไหมครับ เป็นของขวัญ นะครับ อ๋อ ยินดีครับ แต่คุณต้อง add เพื่อนมาก่อนนะครับ คุณโรเว่น add เพื่อนมาในเกมก่อนเด้อ add ในเฟซมันไม่ได้เด้อนะครับ ต้อง add เพื่อนมาในเกมด้วยนะฮะ add เฟซแล้วก็ add เพื่อนมาในเกมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ชมว่าผมจะให้ คุณนัสนะฮะ นี่เห็นไหมครับ คุณนัสเด็กแมนยูนะฮะ บอกว่ารอเสื้ออยู่นะฮะ รอเสื้ออยู่ นี่ครับ อ้าวมันอยู่ไหน คืออันนี้ไม่เอาได้ไหม นี่นะครับ เดี๋ยวคุณนัทชื่ออะไรนะ ชื่อทีมอะ นัทเด็กแมนยู เดี๋ยวผมต้องหาก่อนว่าคุณนัทเด็กแมนยูชื่อทีมอะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆรอแป๊บหนึ่งนะ ผมจะตามแจกเสื้อเพื่อนก่อนนะครับ เสื้อและตาสโมสรนะครับ มาเอาละ รอเสื้อครับ นี่ นี่น่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ นครปฐม เอฟ ซี ครับ เขาชื่อนครปฐม เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าใช่ทีม นี้หรือเปล่านะครับ นครปฐม เอฟ ซี นะครับ ผมหาเจอแล้ว ถ้าเป็นเพื่อนนครปฐม เอฟ ซี นะครับ แจกไปเลยนะครับ ไหนครับ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ ไม่มีเลย นครปฐม เอฟ ซี ไม่มีเลยครับ ผมจะไปหาแจกได้ที่ไหนเนี่ย นะครับ เพราะฉะนั้นต้องเป็นมาเป็นเพื่อนกันในเกมด้วยนะครับ นอกจากเป็นเพื่อนกันในเฟซแล้วนะครับ เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ ถ้า คุณเป็นเพื่อนในเกมนะครับ เป็นเพื่อนในเฟซแล้วเป็นเพื่อนในเกมนะครับ แล้วก็มากระชับมิตรกับแอดมินนะครับ แอดมินแจกเสื้อเลยนะฮะ เดี๋ยวคุณโจวินนี่คืออะไร โจวินนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปพาไปดูคุณโจวินก่อนนะครับ เขาเขาเขาให้อะไรมานะครับ เดี๋ยวนะครับ แป๊บนึง คุณโจวินนะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณโจวินนี่เขา เอ่อเดี๋ยวนะครับ แป๊บนึงนะนี่ครับ แอดครับ แจกตาสโมสรได้ไหมครับ ได้เลยครับ นี่ครับ อย่างเช่นคุณโจวินเนี่ยครับ เขาบอกว่า ขอบคุณคุณโจวินมากนะครับ คุณโรเวนนะครับ อ่า ชื่อในเกมคือโจวินนะครับ ก็ แจกเสื้อได้ไหมครับ อืม โอเคครับ ได้ครับ ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเจอแล้วนะครับ คุณ อ่า โจวินนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำการแจกเสื้อให้คุณโจวินนะครับ นี่ครับ ต้องเป็นแบบนี้ครับ ต้องเป็นแบบคุณโจวินครับ เดี๋ยวผมหาเสื้อตัวสวยๆให้คุณโจวินแล้วกันนะฮะ ที่แจกไปแล้วกันนะครับ คุณโจวิน เดี๋ยวนะครับ ก็การให้เสื้อกับเพื่อนนะครับ ก็แนะนำกับเพื่อนๆก่อนนะครับ เข้าไปที่คลับนะครับ เข้าไปที่คลับมันจะมีเสื้อเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะหาเสื้อตัวสวยให้คุณโจวินนะครับ เดี๋ยว ที่ผมคิดว่าสวยนะ คุณโจวินชอบไม่ชอบก็ค่อยว่ากันนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวสีดำตัวนี้ครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันแจกได้ไหมครับ นี่ครับ ตัวสีดำตัวนี้ครับ นี่ครับ Top eleven นะครับ ผม send ให้เพื่อนๆเลยครับ คุณโจวิน นี่ครับ ไม่ให้ครับ คนนี้ผมให้คุณโจวินครับ นี่ครับ ผมส่งไปแล้วนะครับ คุณโจวินครับ รับรองว่าคุณโจวินต้องได้เสื้อตัวนี้แน่นอนนะครับ send ไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับเพื่อนๆ ส่งให้กันไปเห็นจะๆไปเลยนะครับ ไปแล้วครับ น่าจะไปแล้วนะ ถ้าผมใช้ออนไลน์อยู่มัน ผมใช้เน็ต เน็ตไม่ค่อยแรงนะ เน็ตบ้านไม่ค่อยแรง
ใช้เน็ตโรงเรียนสิ
เน็ตอะไรนะที่รัก
เน็ตโรงเรียน
โอเค ที่รักบอกว่าเน็ตบ้านไม่แรงใช้เน็ตโรงเรียน โอเคครับ เดี๋ยวเปลี่ยนไปใช้เน็ตโรงเรียนแล้ว ไปหรือยัง คุณโจซี่ โจเว่นได้รับ <laughs> โจซี่ โจเว่นได้รับหรือยังนะ เดี๋ยวไปดูกันนะ โอ้ย มันช้าเหลือเกินนะเนี่ย ไปแล้วครับ เสื้อหายไปแล้วครับ ตัวที่ว่านั้น เสื้อตัวนั้นหายไปแล้วครับ อ้าว ยังอยู่ โอ้ย ตายแล้ว ปิดเน็ตเลย อ่ะ ปิดเน็ตบ้านแล้วครับ โอเค ไม่ไปครับ ไม่ไป เดี๋ยวผมส่งใหม่แล้วกันนะครับ โอ้ย ทำไมมัน ทำไมไม่ไปเนี่ย อ่ะ โอเค ส่งใหม่ก็ได้ครับ ส่งไปให้ อ่า คุณโจเว่นนะครับ อ่ะ ส่งได้ทีละตัว อ่ะ เซนกิฟ ไปแล้วครับ เสื้อหายไปแล้วครับ ผม เรียบร้อยครับผม คุณโจเว่นคงจะได้รับไปแล้วนะฮะ โอเค ก็เป็นอย่างที่บอกกันนะครับ คือเพื่อนๆแอดเพื่อนมาในเฟซนะครับ แอดเพื่อนมาในเฟซเสร็จ ต้องมาแอดในเกมด้วยนะครับ ถึงจะได้เสื้อนะครับ กติกามันเป็นอย่างนั้นนะครับ คือจริงๆผมก็อยากแจกให้ทุกคนนะ แต่ผมหาชื่อเพื่อนในเกมไม่เจอนะครับ คือแอดมินมีเพื่อนเยอะมากนะครับผม ก็คือแบบอยากจะให้แบบได้กันทุกคนนะครับ ในสโมสรของแอดมินมีเสื้อเยอะนะครับ นี่ครับ เสื้อเยอะมากเลยครับ ได้มาจากการเล่นกิจกรรม หรือว่าในการเล่นมาตั้งแต่ฤดูกาลแรกจนถึงฤดูกาลปัจจุบันนะครับ ก็อยากให้เพื่อนมากๆครับ ตาสโมสรนะครับ เรอัลมาดริดเนี่ยครับ รอการแจกอยู่นะครับ แต่ว่าผมไม่รู้จะแจกไปให้เพื่อนยังไงครับ เพราะว่าเพื่อนไม่แอดเข้ามาในเกมนะครับ คือกติกานะครับ ก็ให้เพื่อนแอดมาในเฟซเป็นเพื่อนกัน เสร็จแล้วก็ค้นหาทีมของแอดมินให้เจอนะครับ เสร็จแล้วก็แอดชื่อทีมแอดมินไปนะครับ เสร็จแล้วก็ส่งมานะบอกว่าชื่อทีมอะไรนะครับ เดี๋ยวก็ไปแอดมินจะไปค้นหาในชื่อของเพื่อนนะครับ นี่ เพื่อนของแอดมินมันจะขึ้นตรงนี้นะครับ ก็เนี่ยอย่างคุณโจโจวินก็ได้ไปเรียบร้อยนะครับ คุณโจวินนะครับ ยินดีด้วยนะครับสำหรับคุณโจวินและขอบคุณคุณโจวินมากนะครับ ที่ โอ้อยู่เชียงใหม่เนี่ยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับ คุณโจวินนะครับ ได้คงได้เสื้อไปแล้วนะครับ เห็นไหมฮะได้เสื้อไปเรียบร้อยแล้ว ผมให้เสื้อคุณโจวินไปแล้วแล้วขึ้นโชว์เลยเหรอ โอ้โหดมากนะคุณโจวิน โอเคครับ ไม่ใช่มันไปซ้ำกับเสื้อที่คุณโจวินมีอยู่หรือเปล่าเนี่ยอ่า โอเคครับอ้อ นี่ครับคุณโจวินส่งข้อความมาแล้วนะครับ ได้รับแล้วใช่ไหมครับ อืม อืม เดี๋ยวแต่ผม ได้รับ แล้ว ใช่ไหมครับ อ่า นี่ครับ ได้รับแล้วใช่ไหมครับ อืม โอ้ นี่คุณจิ้นบอกขอบคุณครับมา โอเคครับ ยินดีครับ ยินดี ยินดี นะครับ ก็ อ่ะ เดี๋ยวตอบคุณโจวินก่อน ยินดีด้วยนะครับ อืม มันไม่ขึ้นนะ อ่ะ ครับผม อ่ะ ตอบว่าครับผมแล้วกันนะ ครับผม โอเคครับ คุณโจวินได้รับเสื้อไปแล้วนะครับ นี่เสื้อจากแอดมินครับ อ่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้ก็ อ่ะ จัดเข้ามาฮะ จัดเข้ามาครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ คือมาตามแจกเสื้อให้เพื่อน แต่ว่ามันหาชื่อทีมไม่เจอนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่า เอาเป็นว่าก่อนจะจบคลิปนะครับ ไปดูที่สถาบันฝึกเยาวชนนะครับ ตอนนี้ก็มี โค้ชฝึกเยาวชนมานะครับ หลายโค้ชเลยเพื่อนๆเข้าไปดูกันหรือยังฮะ แต่โค้ชที่ไม่ใช้โทเค็นนะครับ แอดมินเพิ่งใช้ไปนะ คือมันไม่ใช้โทเค็นนะครับ แต่ถ้าใช้โทเค็นมันใช้ถึง หกสิบเอ็ด โทเค็นแบบนี้นะครับ แอดมินไม่แนะนำนะครับ เก็บโทเค็นไว้ซื้อนักเตะดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวรอนะครับ รอไปนะครับ มีกิจกรรมอื่นอีกไหมนะครับ ที่แนะนำกัน นะครับ นะ ก็ ยังไม่มีกิจกรรมอะไรที่ ต้องแนะนำกันนะครับ ตอนนี้แอดมินสถานการณ์แอดมินก็ย่ำแย่นะครับ ในลีกนี่อยู่อันดับแปดเลยทีเดียว นะครับ เจอแต่ทีมแกร่งๆทั้งนั้นนะครับ อันดับเจ็ดเพื่อนๆดูครับ นี่ครับ โอ้โห โคตรโหดกันทั้งนั้นเลยครับ นี่ คืออันดับต้นๆเนี่ย คือไม่ต้องพูดถึงครับ ร้อยขึ้นนะ top top four เนี่ยร้อยขึ้นนะฮะ คือไม่รู้ว่าแอดมินจะเบียดได้หรือเปล่านะครับ โอเค แต่ก็ต้องลุ้นกันไปนะครับ แต่แอดมินก็มีลุ้นในรายการแชมเปี้ยนลีกอยู่ครับ นี่แอดมินน่าจะผ่านเข้าอันดับสองนะครับ นี่ครับ น่าจะผ่านเข้าไปสู่อันดับสองนะครับ ของสายนะครับ เราไปเจออันดับหนึ่งของอีกสายนะฮะ ก็ค่อยว่ากันนะครับ ตอนนี้แอดมินก็เก็บโทเค็นได้ สี่สิบห้า โทเค็น แล้วก็กล่องได้ สามร้อย นะฮะ กล่องเขียวนะฮะ กล่องฟ้าได้ สองร้อย กว่านะฮะ กล่องแดงได้ สองร้อย เกือบ สามร้อย นะฮะ ก็เก็บไปเรื่อยๆนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยติดตามกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เข้ามาตอบคำถามช่วยแอดมินด้วยนะครับ หลายคนเข้ามาแสดง นานาทัศนะนะครับ หลายๆคนเข้ามาถามคำถามนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวขอตอบคำถามเพื่อนอีกสักคำถามนะกันนะฮะ มีคำถามนะครับ เดี๋ยวนะฮะ มีคำถามหรือเปล่านะครับ เราไปดูกันนะ เอาโอเคนะครับ คุณบอดินนะ คุณบอดินนะ ผมอยู่ลีกมีทีมแข็งแกร่ง ร้อยสิบ ขึ้นไป โอ้ นี่สุดยอดนะครับ แสดงว่าคุณบอดินก็ต้องมีทีมที่ แข็งแกร่งมากๆเลย ขอบคุณคุณบอดินนะครับ ที่เข้ามา ที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับ แชร์ความรู้สึกนะครับ นะ นี่คุณบอดินนะ คุณเบิร์ดนะครับ ผมแอดเฟซไปแล้วนะครับ พี่ผมเบิร์ดธนงศักดิ์ครับ ผมจะได้ไปเชียร์พี่เวลาแข่งครับ ขอบคุณมากครับ คุณเบิร์ดครับ อ่า คุณทำชีวิตให้ธรรมดานะครับ คอมเมนต์เข้ามาบอกว่า การยกเลิกเพื่อนต้องทำยังไง โอ้ จริงๆแล้วแอดไม่ค่อยยกเลิกเพื่อนเท่าไหร่นะครับ อันนี้คุณ อ่า จะยกเลิกเพื่อนใช่ไหม เอ่อ อยากเลิกเพื่อนมากครับ เพื่อนชอบมากระชับมิตรตลอดเลย โดยดาวของเพื่อนต่างกับเราเยอะ อันนี้ผมทำความรู้ ทำความเข้าใจนิดนึงนะฮะ เวลาคนอื่นเข้ามา เข้ามาชับมิตรเรานะครับ เราไม่ได้เสียพลังอะไรเลยนะ คือให้เขากระชับมิตรไปเถอะครับ คือจริงๆแล้ว มันไม่ได้เสียพลังเรานะครับ อาจจะเข้าใจผิดนะครับ เราแพ้ไม่เป็นไรครับ คือเขามากระชับมิตรเอากล่องเฉยๆครับ อย่าง อย่างของแอดมินเนี่ย ก็จะมีเพื่อนๆเข้ามากระชับมิตรบ่อยนะครับ เขามากระชับมิตรเอากล่องเฉยๆนะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย เห็นไหม เนี่ยครับ แล้วพอไปดูผลลัพธ์ที่เราได้เห็นไหมครับ ผลลัพธ์ที่เราได้มัน มันก็มีผลลัพธ์ที่เราได้นะ นะครับ คือเข้ามาชับมิตรเอากล่องเฉยๆครับ เราไม่ได้เสียอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้เพื่อนดูเห็นไหมครับ พอเราชนะเราก็ได้กล่องครับ แต่เราไม่ได้เสียอะไรนะ แต่เขาก็ได้นะครับ เขาก็ได้หมายความว่า เนี่ยเราได้กล่องสีฟ้าไหมครับ คือถ้าเราแพ้ก็ไม่เป็นไรครับ อย่างอ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูนี่ คุณบัณฑิตนะฮะ คุณบัณฑิตมาชับมิตรกับผม ผมก็ไม่ได้อะไรนะ แต่ผมก็ไม่ได้เสียอะไรนะครับ ดูครับ พลังของผมก็ไม่ได้ลดนะ คือเพื่อนๆอาจจะคิดว่า เอ้ย ทำไมก็รู้ว่าเราแพ้อยู่ แล้วทำไมต้องมาชับมิตรกับเราอะไรอย่างนี้ครับ นี่ครับ ผมให้ดูตรงนี้ครับ ถ้า อ่า เขามาชับมิตรกับเรา แล้วเราชนะ เห็นไหมครับ เราได้กล่องเขียว ได้กล่องสีฟ้านะครับ สามกล่องเลยทีเดียวนะครับ นี่คือเขามานะครับ เขาเป็นเจ้าบ้าน แต่ถ้าเราแพ้เราก็ไม่ได้อะไร แต่เราไม่ได้เสียอะไรนะครับ เพื่อนๆนะครับ อธิบายตรงนี้ก่อนนะ คือเพื่อนๆอาจจะคิดว่า เอ้ย มีเพื่อนมากระชับมิตรแล้วมันหงุดหงิดหรือเปล่าครับ คืออาจจะทำให้เราหงุดหงิดบ้าง แต่ว่าเราไม่ได้เสียอะไรนะครับ บอกเพื่อนก่อนนะครับ เราไม่ได้เสียอะไรนะครับ อ่า หรือว่าเราจะเสียตังค์วะ เราไม่ได้เสียนะ เสียไหมเนี่ย เออ เดี๋ยวนะ ถ้างั้นผม ผมอาจจะพูดผิดไปนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวขอไป เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าเราเสียตังค์ไหม อ่า สมมติ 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 สมมติว่าเขามากระชับมิตรกับเรา เฮ้ย หรือว่าเราเสียตังค์วะ ไม่เสียนะครับ เห็นไหมครับ ไม่เสียตังค์นะครับ นี่เห็นไหม ไม่เสียนะครับ แถมได้ต่างหากนะครับ ถ้าเราชนะ เห็นไหมครับ ไม่เสียตังค์นะครับผม โอ้ย เคลียร์ครับ เคลียร์ ไม่ได้เสียอะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องลบเพื่อนนะครับ เออ ก็แล้วแต่ แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าให้แอดมินแนะนำนะครับ คุณทำชีวิตให้มีความสุข โอ้ย ไม่ใช่ ทำชีวิตให้ธรรมดานะครับ ต้องบอกว่าไม่จำเป็นต้องไปลบเพื่อนอะไรใดๆทั้งนั้นนะครับ อือหือ โอเค คุณนพณัฐ โอ้ย แอดเพื่อนมาเลยนะครับ คุณนพณัฐครับ ผมอยากแจกเสื้อมากเลยนะครับ คุณโรเว่นได้ไปแล้วนะครับ คุณแฟนบอลไทยแลนด์นะครับ แอดเพื่อนในเกมมาเลยนะครับ ถ้ารอเสื้ออยู่นะครับ แอดเพื่อนในเกมมาเลยนะ โอเคครับ เอาละครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆเป็นอย่างมากเลยนะครับ ที่ติดตามนะครับ ผมทั้งในเฟซใน อ่า YouTube นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ แอดมินก็มีความดีใจมากนะครับ พูดอะไรไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ก็นอกจากคำขอบคุณนะครับ ที่ติดตามกันนะครับ แล้วถ้ามีประเด็นไหนที่อยากให้แอดมินช่วยทำคลิปทำอะไรเพื่อเป็นการตอบตอบข้อข้องใจนะครับ ก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ แอดมินยินดีให้เวทีนี้เป็นสื่อกลางให้คนชอบเกมฟุตบอลนะครับ รักฟุตบอลแล้วก็ชอบเกมฟุตบอลนะครับ เข้ามาแชร์กันนะครับ ไม่มีใครผิดใครถูกครับ ทฤษฎีทุกทฤษฎีนะครับ ย่อมมีความยืดหยุ่นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ